ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์และกดแชร์ให้กับเพจ Neolution Esport กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬา eSport และใครที่อยากจะได้ gaming gear นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Neolution Esport กันได้เลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ Neolution Esport นะครับ ก็ในวันนี้นะครับจะมีการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกม ROV นะครับ ซึ่งในวันนี้อัปเดตใหม่ล่าสุดเนี่ยจะเป็นทางด้านของเซิร์ฟ beta ยังไม่มีผลต่อเซิร์ฟไทยแต่อย่างใดนะครับ การอัปเดตล่าสุดในวันนี้นะครับผมอย่างแรกเลยคือ เพิ่มระบบการแบน pick แบบใหม่ ซึ่งการแบนปกติเนี่ยถ้าเป็นการแบนใน ranking จะแบนฝั่งละ 2 คน หรือทัวร์นาเมนต์จะเป็นการแบนฝั่งละ 4 คน แต่ว่าการเพิ่มมาใหม่นี้เป็นการแบนแบบฝั่งละ 5 คนนะครับ แต่ก็ยังไม่มีการ confirm ว่าจะเป็นการแบนแบบทัวร์นาเมนต์หรือว่า ranking นะครับ ยังไงก็รอติดตามข่าวสารกันไปเรื่อยๆนะครับผม และก็ขอขอบคุณภาพจาก AOV Build and Info ด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นการเปลี่ยนฉากหลังในโหมดแบนและก็ทัวร์นาเมนต์นะครับผม และก็หน้า loading ระหว่างเข้าเกมด้วยนะครับ ซึ่งจะเผยให้เห็นฮีโร่ปริศนาทั้งสองฝั่งนะครับผม แต่ยังไม่แน่นอนว่าคือฮีโร่ตัวใดฮะ แต่อาจจะเป็นฮีโร่ที่อาจจะเข้ามาในเกมเร็วๆนี้ก็เป็นได้นะครับผม และหากคุณผู้ชมนะครับที่รู้ว่าตัวฮีโร่ตัวนี้ชื่อว่าอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการเพิ่มระบบใหม่เข้ามาในเกมนะครับผม นั่นก็คือการเปิด map ในบริเวณป่าของตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปตีนกเลยนะครับ ซึ่งยังไม่แน่นอนว่าเงื่อนไขในการใช้เนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับ แต่ว่ามีประโยชน์ต่อทีมอย่างแน่นอน ซึ่งผมได้ลองเล่นเองเนี่ยอยู่ดีๆมันก็ผุดขึ้นมาเองนะครับ และถ้าเราไปเก็บ เจ้าวงนั้นเนี่ย มันจะทำหน้าที่ในการเข้าไปเปิดระยะบริเวณป่านะครับผมก็เหมือนกับว่าคอยคุ้มกัน buff นะครับ หากว่ามีศัตรูตัวไหนเข้ามาในบริเวณพื้นที่นั้นนะฮะ ต่อมานะครับจะเป็นการเปลี่ยนฉากหลังหลังจากจบเกมนะครับผม ซึ่งในแบบ original ของเซิร์ฟไทยเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นการจบเกมมาพร้อมกับอีโมจิหรือว่าท่าเต้นนะฮะ แต่ว่าพอมาเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ก็จะเป็นดั่งที่เห็นเลยนะครับผมก็จะเป็นแนวนี้เลยนะฮะ และสุดท้ายและท้ายสุดเลยนะครับผมซาวแท็กที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ยไม่ใช่ซาวแท็กจากที่ไหน แต่เป็นซาวแท็กของเกม ROV ในเซิร์ฟ beta ที่ตอนนี้ใช้เป็นเพลงประกอบหน้าเมนูอยู่นะครับผม ก็อาจจะอลังการกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ ฟังแล้วอาจจะฮึกเหิมนิดนึงก็อาจจะเปลี่ยนเร็วๆนี้เลยก็เป็นได้นะฮะ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกม ROV ล่าสุดในวันนี้นะครับ ยังไงก็ถ้าหากว่าตกหล่นตรงไหนไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ และสามารถคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ